เนื่องจากว่าการกล่าวหาของทนายตั้มเนี่ยนะครับ มันไม่มีที่มาที่ไปของเอกสารนะครับ เราจึงบอกพลเอกต่อศักดิ์ว่าเพื่อความโปร่งใสยุติธรรมนะครับ จึงต้องมีการฟ้องคดีนี้สู่ศาลเพื่อให้ท่านเนี่ยเปิดโอกาสให้ทนายตั้มเนี่ยนำพยานหลักฐานนะครับมาใช้ในชั้นศาลได้ไม่ว่าจะเป็นการออกหมายเรียกเอกสารนะครับ โดยให้ศาลออกหมายเรียกพยานวัตถุพยานเอกสารไม่ว่าจะเป็น statement หรือเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบนะครับ เส้นทางการเงินของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์และก็ครอบครัวนะครับ เข้ามาซักถามได้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับ ตามปวิทยาฉบับใหม่นะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ แล้วก็ให้ทนายตั้มเนี่ยนะครับดำเนินการได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่หลังจากที่มีการฟ้องไปแล้วเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่านะครับเข้าใจเจตนารมณ์ของชมรมกรรมผิดนะว่าเป็นการฟ้องปิดปาก หรือมีสื่อบางช่องบอกว่าเป็นการฟ้องปิดปาก แล้วก็เป็นสงครามตัวแทนนะครับ ระหว่างผบ.ตร.กับรองผบ.ตร.นะครับ จึงต้องอธิบายให้ฟังว่า เรื่องที่มีการฟ้องร้องเนี่ยเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ต้องการให้พลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะผมในฐานะที่เป็นประธานชมรมวิทยากรรมมา 14 ปี เราก็มีหน้าที่ตรวจสอบเจ้าที่รัฐทุกฝ่าย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทนายตั้มได้มีการกล่าวหาทางโซเชียลมีเดียหรือการแถลงข่าวก็ดี จึงอยากให้เอาสำนวนทั้งหมดเนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของศาลให้พลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยต้องชี้แจงต้อง declare ในศาลนะครับ แต่เมื่อวันนี้มีการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าจะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลแล้วก็ภรรยานะครับ แล้วก็นายณัฐพล กับนายคชาชาตินะครับนะ ที่สน.ตะปูนในวันจันทร์นี้เราก็เห็นด้วยและเราก็สนับสนุนให้มีการดำเนินการได้อย่างเต็มที่ เพื่อไม่ให้มีข้อกล่าวหาว่าพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการเนี่ยนะครับยังอยู่ในตำแหน่งราชการเนี่ยอาจจะมีเส้นสายแล้วก็ทำให้พนักงานสอบสวนเกรงใจนะครับ หรือทำให้เป็นการขัดขวางทนายตั้มไม่ให้มีการตรวจสอบ เราจึงเห็นสมควรให้ทนายตั้มทำได้อย่างเต็มที่นะครับ
ไม่ได้เป็นเพราะเหตุผลว่าทางชมรมไปเจอข้อมูลหลักฐานที่ชี้ชัดว่ามีความผิดจริงหรือเปล่า
ในขณะที่เราฟ้องเนี่ยยังไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งชี้อย่างชัดเจน เพราะทนายตั้มก็ยอมรับอยู่แล้วว่า1เส้นเงินไม่มีถึงพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล 2ที่มาที่ไปของเอกสารทนายตั้มก็ยอมรับเองว่าไม่แน่ใจว่า ถูกต้องหรือไม่จึงไปให้ พี่เต่าจรูญเกียรติปานแก้วตรวจสอบดังนั้นเนี่ยขณะที่เราฟ้องเนี่ย ยังไม่มีอะไรที่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงนำกระบวนการทั้งหมดเข้าสู่ศาลเพื่อให้ศาลเป็นผู้พิจารณาเป็นกรรมการกลางและให้พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยต้องไปตอบคำถามทนายตั้มทุกมิติ แล้วก็อนุญาตให้ทนายตั้มเนี่ยสามารถเรียกพยานเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ปปง นะครับที่เป็นคนทำเส้นทางการเงินก็ดี หรือตำรวจที่ชุดสืบสวนก็ดี หรือใครก็แล้วแต่ที่ทนายตั้มนะครับได้พยานหลักฐานมานะครับแล้วเอามาตรวจสอบพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลในศาลได้ โดยในชั้นไต่สวนมูลฟ้องสามารถทำได้นะครับ แต่พอเราทำแล้วกลับกลายว่ามองเจตนารมณ์ความผิดว่าเป็นการฟ้องปิดปาก อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมเราถึง มีการถอนฟ้องในวันนี้ เพราะว่าทนายตั้มยืนยันแล้วว่าวันจันทร์เนี่ยจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษใช่ไหมครับกับผบ.ตร.กับพวกเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่มีการเอ่ยชื่อทั้ง4คนเนี่ยที่สน.เตาปูนแล้ว จึงเห็นว่าสิ่งที่ทนายตั้มทำเนี่ยก็ได้มีการนำคดีนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ตรวจสอบการทำหน้าที่ ศักดิ์สมนแล้วก็ภรรยา หรือก็ตัวนายณัฐพลหรือนายกจาชาตินะครับ ก็ฝากถึงทนายตั้มว่า ให้ไปพูด ให้ไปดำเนินการตามที่พูดด้วย เพราะไม่นั้นเดี๋ยวจะหาว่าผมถอนฟ้องแล้วก็มาสู่เอียกันกับผมอีกนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่ายืนยันว่าให้ทนายตั้มไปดำเนินการตามกฎหมายได้เลย ทุกขั้นตอนเราไม่มีการ ทนายตั้มทำได้อย่างเต็มที่
งั้นแสดงว่าถ้าทนายตั้มไม่ฟ้อง เราก็จะดำเนินข้อหาหมิ่นประมาทต่อ
คือถ้า ไม่ฟ้องเนี่ยนะครับ วันนี้ถ้าวันจันทร์เกิดเขาเปลี่ยนใจไม่ดำเนินการเนี่ยเขาก็ต้องตอบคำถามสังคม แต่เมื่อเราเปิดโอกาสให้เขาแล้วว่าสิ่งที่เราไปฟ้องเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวันที่เราฟ้องเนี่ยมันยังไม่มีอะไรที่เป็นหลักฐานชัดเจน แต่วันนี้คุณประกาศแล้วว่าคุณจะแจ้งความดำเนินคดีนะครับ ต่อศักดิ์สมนกับภรรยาแล้วก็ นายณัฐพลกับนายกาชาชาติเนี่ย ผมก็สนับสนุนให้ทนายตั้มทำได้เลย เดี๋ยวจะหาว่าผมไปขัดขวาง หรือทีมทนายความของบิ๊กต่อไปขัดขวาง หรือบิ๊กต่อไปใช้ในการฟ้องปิดปาก วันนี้เราจึงแถลงให้ทราบว่าเราได้มีการถอนฟ้องแล้วอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ต่อศาลอาญากรุงเทพใต้แล้วก็ศาลแพ่งกรุงเทพใต้
แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ว่า
ในส่วนของพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ท่านยืนยันกับผมมาโดยตลอดนะครับ ว่าไม่มีเส้นเงินถึงแน่นอน ส่วนของครอบครัวเนี่ยเป็นหน้าที่ภาระการพิสูจน์ของทนายตั้มที่จะไปกล่าวหาในวันจันทร์นี้นะครับ ว่ามีหรือไม่มีนะครับ ผมตอบไม่ได้ เพราะว่าบางเรื่องเราไม่สามารถไปตอบแทนคนที่มีเส้นเงินเข้าไปถึงนะครับ
ทำไมไม่รอให้ทนายตั้มเขาแจ้งความก่อนถึงจะไปถอนฟ้องครับ
ถ้าผมถอนแล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ที่ถอนเนี่ย ถ้าหากว่าผมไปถอนวันจันทร์หลังจากทนายตั้มฟ้องแล้ว ก็เหมือนกับว่าผมไป ยอมรับว่าสิ่งที่ทนายตั้มแจ้งความวันจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องจริงอีก ก็เดี๋ยวก็ไปบิดเบือน สิ่งที่จะโพสต์อีกนะครับ วันนี้เราถึงเปิดใจให้เลยว่า เราเป็นมติของเราว่าให้โอกาสทำที่เลยนะครับ คุณจะแถลงอะไรนะครับ ก็ทำไปเต็มที่ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่สุดท้ายพิสูจน์แล้วว่าไม่จริง คุณก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ ในการดำเนินการตามกฎหมายของเราต่อไป
ยืนยันได้ไหมครับว่า